คือของเราเนี่ยมันเป็นอาการโคลงโคลงซึ่งมันสัมพันธ์กับการเดินก็คือเมื่อร่างกายเราอยู่ในท่าที่ยกตัวอย่างนะยืน นะครับหรือเวลาเดินนะครับ ก็คือเราจะรู้สึกว่ามันรู้สึกโคลงๆเหมือนขาลอยๆนะเหมือนยืนบนเรือยืนบนเมฆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งของเราเนี่ยจะไม่ใช่เป็นอาการโคลงเคลงจาก ระบบ สายตาระบบควบคุมการทรงตัวส่วนปลายด้านบนตั้งแต่หูชั้นในเส้นประสาทหูนะครับท่อปรับความดันไซนัสนะครับหรือตัวสมองเองนะครับกล้ามเนื้อด้านบนของเราไม่เกี่ยวของเราถ้าเป็นพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือถ้าแค่ขยับศีรษะไปมาหรือก้มเงยอะไรพวกนี้แล้วมันรู้สึกโคลงโคลงอันนั้นอาจจะใช่ แต่ของเราถ้านั่งเฉยๆหรือนอนอยู่หรือแค่พลิกศีรษะไปมาเนี่ยหลังจากเทสเส้นประสาทแล้วเนี่ยปกติดีไม่เป็นไรนะครับแต่ของเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่า ถ้ายืนหรือเดินแล้วมันโคลงๆซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวส่วนปลาย ด้านล่างก็คือตั้งแต่ใต้สมองลงมานะครับซึ่งของเราเนี่ยมันเป็นจากการตรวจแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ตัวเส้นประสาทรับการทรงตัวนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆคือโดยทั่วๆไปพวกนี้มันจะมีตั้งแต่ว่ากระดูกสันหลังเสื่อมแล้วมันกดตัวเส้น ศูนย์ควบคุมการทรงตัวที่ไขสันหลังนะครับ หรือตัวเส้นประสาทควบคุมการทรงตัวมันโดนกดโดนเบียดทางออกเส้นประสาทมันแคบนะครับมีปัญหาตัวเส้นประสาทโดยตรงเช่นคนที่เป็นเบาหวานนะครับหรือผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมอย่างมากซึ่งส่วนใหญ่จะต้องเป็นเยอะแล้วก็ต้องเป็นสองข้างนะครับหรือเส้นประสาทเสื่อมส่วนปลายจากเบาหวานนะครับนอกจากนี้มันก็จะมีโรคติดเชื้ออักเสบที่ตัว ไขสันหลังนะครับนะจะติดเชื้อบางอย่างเงี้ยซิฟิลิสนะครับหรือไวรัสบางอย่างเนี่ยทำให้เกิดอาการอย่างนี้ได้นะครับรวมถึงพวกภูมิอักเสบก็ด้วยเป็นปอกหุ้มเซลล์ประสาทอักเสบแบบ MS NMO แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอาการ คล้ายๆว่าตัวไขสันหลังมีปัญหาด้วยนอกจากการโคลงเคลงที่ผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นขาอ่อนแรงนะครับปัสสาวะไม่ออกหรืออะไรเงี้ยนะครับนะ แต่ของเราเนี่ยสรุปก็คือมันเป็นปัญหาที่ศูนย์รับการทรงตัวนะครับการรับความรู้สึกการทรงตัวซึ่งวินิจฉัยแล้วว่ามันเกิดจากโรคโจเก้นอย่างที่เรารู้กันก็คือมันเป็นโรคภูมิคุ้มกัน ผิดปกติอย่างหนึ่งที่มีปัญหาทำให้เกิดปัญหาพวกเยื่อบุอ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการตาแห้งนะครับนะ หรือว่าน้ำลายในช่องปากมันลดลงนะครับ นะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังทำให้เกิดการอักเสบของตัวรับ การทรงตัวที่เป็น ส่วนรับความรู้สึกเข้าไปแปลผลที่ไขสันหลังหรือที่สมองนะครับมันจะมีศูนย์รับควบคุมการทรงตัวอยู่นะครับซึ่งศูนย์เนี่ยมันอาจจะอักเสบไปด้วยกับตัวโรคฉะนั้นเวลาเราเดินเราก็จะรู้สึกว่ามันโค้งๆลอยๆหน่อยนะครับนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเรา ติดตามอาการอยู่กับคุณหมอโรคข้อโรคกระดูกอยู่นะครับนะซึ่งก็ การรักษาก็ตามนั้นแต่ในแง่ของระบบประสาทก็มาตรวจให้มั่นใจว่าโอเคขาไม่ได้อ่อนแรงจาก ตัวสมองหรือไขสันหลังที่ผิดปกตินะครับมันเป็นปัญหาที่การรับความรู้สึกกับข้อต่อตัวเส้นประสาทนะครับซึ่งโอเคเราก็ไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับถ้าเป็นเบาหวานอาการตรงนี้ก็จะชัดหรือ เป็นสาเหตุหลักได้นะครับ นะที่เหลือก็คือเวลาเราเดินเราก็จะต้องใช้สายตาช่วยในการโฟกัสทางแล้วก็โฟกัส ขาที่เราเดินนะครับนะ ผมว่าเรายังเป็นไม่มากหรอกแต่ว่าเวลาเดินเราก็จะต้องมีการใช้สายตาช่วยในการโฟกัสทางแล้วก็ขาเวลาเราเดินถ้าเรา คล้ายๆว่าเราตั้งใจนะตั้งใจหรือว่าเราโฟกัสขาที่เดินอยู่เราก็จะไม่ได้รู้สึกโคลงมากนะครับอันนี้มันเป็นปัญหาที่ตัวเส้นประสาทส่วนปลายนะครับตัวรับความรู้สึกแล้วก็ตัวเส้นประสาทส่วนปลายที่มีปัญหานะมันไม่ได้เป็นโคลงจากสมองผิดปกตินะครับประมาณนี้